เราไม่สามารถช่วยคนได้
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว มันเยอะมากตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พี่ พี่ถ่ายไหม ผู้ใหญ่ดูอ่ะ อ่ะพี่ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอกำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังมันไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนนี้ทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราพี่ วงตีวง ออกซ้ายตีวงครับ
เหี้ย